สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับในแอปหรือว่าเกมนะครับที่ผมได้เล่นไปนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือนะครับในคลิปที่แล้วผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับในคลิปที่แล้วเงินยังไม่เข้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเงินเข้าแล้วทุกคนนี้ก็ถือว่าไวใช้ได้อยู่นะครับประมาณหนึ่งวันนะครับก็สามารถถอนเงินได้แล้วนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับใครที่อยากจะหาเหรียญทุกคนก็สามารถกดลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับจะมีลิงก์สำหรับคลิปวิดีโอนะครับสำหรับการหาเหรียญไว้ให้เพื่อนอยู่นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาบอกด้วยนะครับว่าตรงไหนจะสามารถหาเหรียญได้บ้างอันแรกก็คือเกี่ยวกับการเล่นนะครับให้เพื่อนทำการกด เล่นได้เลยนะครับหนึ่งที่นี้ เราจะทำยังไงก็ได้นะครับให้เรารอดจากตัวนี้นะครับนี้ ผมว่าน่าจะแพ้แล้วนะครับสำหรับด่านนี้ถ้ายิ่งด่านยากนะครับอาจจะทุกคน ถ้ายิ่งเลเวลสูงนะครับด่านก็จะยิ่งยากทุกคนนี้ ด่านนี้นะครับผมว่าน่าจะไม่ผ่านทุกคนเพราะว่าเราโดนระเบิดขายทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าระเบิดนะครับก็มาตรงนี้ตลอดเลยทุกคน จะทิ้งก็ไม่ได้นะครับสำหรับระเบิดพวกนี้นะครับ ตัวเอียงดีๆทุกคนนี่ ชนะแล้วนะครับสำหรับด่านนี้ทุกคนก็ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับถ้าเลเวลประมาณสิบเจ็ดขึ้นนะครับก็จะยิ่งใช้เวลานานนะครับสำหรับการเล่นนะครับก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับวิธีการเล่นยิ่งสูงก็จะยิ่งยากทุกคนนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับเพื่อรับเหรียญนะครับเพื่อทุกคนกดผิด นี้ทุกคนเราก็สามารถกดออกได้เลยครับตัวนี้นะครับผมว่า แพ้ทุกคนเพราะว่าโดนระเบิดพอดีเลยทุกคน กดออกเลยดีกว่าวิธีการหาเหรียญนะครับเราจะสามารถหาได้จากการเล่นเกม แล้วก็จะมีพวกการเชิญเพื่อนอยู่ด้วยซึ่งการเล่นเกมนะครับประมาณ หนึ่งครั้งนะครับจะได้รับทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญนะครับเราก็สามารถดูโฆษณาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็สำหรับหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับสำหรับเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับได้รับสูงสุดถึงประมาณ สองหมื่น เหรียญนะครับแล้วก็จะเป็นแปดใบเงินนะครับทุกคนนี้แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับรางวัลนะครับก็คือเกี่ยวกับภารกิจของเรานี่แหละนะครับภารกิจก็จะมีพวกนะครับเชิญชวนเพื่อนนะครับดาวน์โหลดแอปทดลองนะครับนี้คลิกการดูโฆษณานะครับรับชมวิดีโอให้ครบห้าวิดีโอนะครับนี้เวลาออนไลน์ครบสามสิบนาทีนะครับนี้สำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ทุกคนนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ เพราะว่าการอัปเดตนะครับ เราจะอยู่ตรงประวัติตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ถอนไปนะครับ บันทึกการถอนทุกคน เขียนบอกว่านะครับ ซื้อขายสำเร็จแล้วนะครับ ก็เข้าตอนประมาณ เที่ยงนะครับ เงินก็เข้าแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ทำคลิปตอนเงินเข้าก็ได้ ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ แล้วก็สำหรับเงินเข้านะครับ จะเป็นจำนวนเงินประมาณ สี่สิบห้า บาททุกคน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคนนี้ แล้วก็สำหรับหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าเงินเข้าจริงๆนะครับสำหรับตัวการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัว หน้าปกนะครับสำหรับเงินเข้าเอาไว้ให้เพื่อนดูเลยละกันนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นปกคลิปให้เพื่อนดูนะครับ ว่าเงินเข้าแล้วทุกคนนี้ ก็ถือว่าแอปนี้นะครับ สามารถหาเงินได้จริงนะครับ ส่วนมากนะครับ แอปนี้นะครับ อาจจะอยู่ได้ไม่ถึง สอง เดือนทุกคนน่าจะ อยู่ได้ถึง สอง เดือนนะครับสำหรับ แอปนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะลบทิ้งก่อนก็ได้นะครับ นี่เพื่อนๆก็รีบเล่นด้วยนะครับเขาอาจจะลบทิ้งจาก Play Store ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่จ่ายตังค์ก็มีนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำสิบ บาทนะครับ สูงสุดไม่มีนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมมีทั้งหมด สิบแปด บาททุกคน แต่ว่าผมก็ยังไม่ถอนทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ตอนเพื่อนฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วย คลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ